โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาพบกับ ผมราชาขี้โม้เหมือนเดิมนะทุกคน อ่ะ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดแอป BlueStacks ตัวใหม่นะ ตัวนี้ก็สามารถปรับ แกน x แกน y ได้ด้วยนะครับผม ซึ่งตัวเก่าที่ผมสอนดาวน์โหลดไปเมื่อก่อนนู้นนะครับ มันไม่สามารถปรับแกน x แกน y ได้ มีคนหลายคนเขาถามมาว่า ตัวที่ผมสอนดาวน์โหลดไปเมื่อก่อนนู้นมันแบบปรับแกน x แกน y ตัวเออตรงไหนนะครับ ซึ่งมันไม่สามารถปรับได้นะครับ ส่วนตัวนี้ตัวที่ผมจะมาสอนดาวน์โหลดใหม่ตัวนี้ มันสามารถปรับได้นะครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเลยให้เข้าให้ทุกคนดูเลยนะ มันสามารถปรับได้นะครับทุกคน อ่า นี่ครับ หน้าแอปก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ซึ่ง มันสามารถปรับแกน x แกน y ได้นะครับทุกคน อ่า เดี๋ยวผมจะแบบว่า ลองปรับให้ทุกคนดูนะ อ่ะ แกน x นะครับผมจะเอาเป็นประมาณ สี่สิบห้า นะครับ ส่วนแกน y ผมจะเอาประมาณ เจ็ดสิบห้า นะ อ่ะ นี่ครับมันก็สามารถปรับได้นะครับทุกคน ซึ่งมันก็แบบ ปรับได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับทุกคนครับ ซึ่งตัวนี้ก็ดีกว่าตัวนู้นนะครับ ซึ่งตัวก่อนนู้นมันรู้สึกว่า มันจะปรับไม่ได้นะครับ แกน x แกน y ส่วนตัวใหม่นี้มันก็แบบ ปรับได้นะครับทุกคน ซึ่งมันก็แบบดีกว่าตัวก่อนนู้นนะครับ ตัวก่อนนู้นมันก็แบบปรับไม่ได้ ตัวนี้ก็จะปรับได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปสอนดาวน์โหลดนะครับ โอเคนะทุกคน อ่า ก่อนที่ผมจะไปสอนดาวน์โหลดแอป BlueStacks ตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอทำการลบแอปตัวนี้ทิ้งก่อน แล้วค่อยเราค่อยมาดาวน์โหลดใหม่ไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแบบ ดาวน์โหลดใหม่พร้อมทุกคนเลยนะครับ อ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอลบทิ้งก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนดาวน์โหลดแล้ว เดี๋ยวสอนดาวน์โหลดเลยนะครับทุกคน อ่ะ เจอกันครับ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็แบบ มาอยู่ในเว็บดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาสอนทุกคนดาวน์โหลดไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่า ขั้นแรกกดตรงที่แท็บสีฟ้าๆนี้ที่เขียนว่า BlueStacks ตัวนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเลยครับทุกคน อ่า พอกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะแบบ โหลดหน้าใหม่มา ข้างล่างนี้ก็กดกากบาททิ้งไปเลยนะครับ อ่า แล้วก็กดดาวน์โหลดข้างล่างนี้นะครับ ที่เขียนว่าดาวน์โหลดเลยนะครับทุกคน กดไปทีนึงครับ แล้วมันก็แบบจะดาวน์โหลดให้เรานะฮะ รอแป๊บหนึ่งดาวน์โหลดเสร็จ เดี๋ยวผมจะไปแบบติดตั้งให้ทุกคนดูนะ อ่ะ ตอนนี้ผมก็ได้ลบตัวที่ ตัว เก่านั้นทิ้งไปแล้วนะครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวรอให้มันดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเค ตัวนี้ก็จะกินแค่ สี่จุดหก เอ็ม บี เท่านั้นนะครับ ซึ่งกินพื้นที่น้อยมาก อ่ะ เดี๋ยวผมจะแบบติดตั้งเลยนะครับทุกคน อ่ะไม่เข้าแอปนี้ดีกว่า กดอ่าตัวที่ดาวน์โหลดเลย อ่ะมันก็จะแบบออกมาให้เราติดตั้งง่ายๆแบบนี้นะ ซึ่งตัวนี้ก็จะไม่มีแบบรหัสเหมือนตัวก่อนนู้นนะ ซึ่งจะทำการติดตั้งทีนึงนี่ต้องใส่รหัสนะ ตัวก่อนนู้นที่ผมสอนดาวน์โหลดไป สำหรับใครที่สนใจนะก็กลับย้อนไปดูคลิปที่ผมสอนดาวน์โหลดแอป BlueStacks อีกตัวหนึ่งได้นะครับผม อ่าตัวนี้ก็กดติดตั้งไปเลยนะครับ กดติดตั้งไปแล้วมันก็แบบจะทำการติดตั้งให้เรานะ รอมันติดตั้งเสร็จนะ อ่ะ พูดไม่ทันขาดคำก็เสร็จแล้ว ซึ่งเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้มานะครับทุกคน กดเข้าไปเลยครับ และก็ปรับแกน x แกน y ตามที่ท่านผู้ชมต้องการเลยนะครับ กดโอเคครับ ปรับตามที่เราต้องการเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะปรับมั่วๆเลยนะครับทุกคน ก่อน อ่ะ ปรับเสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะ ก่อนจะเข้าเกมนะครับ กด อ่า ตรงที่เป็นรูป Free Fire ข้างบนสุดเลยนะครับทุกคน อ่ะ กดเข้าไป มันก็จะเข้าเกมให้เราเลยนะครับผม ซึ่งผมบอกก่อนเลยครับ แอปตัวนี้โคตรดีนะครับ ปรับแกน x แกน y ได้ด้วยนะครับทุกคน โคตรดีเลยนะครับทุกคน อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ